สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้ก็มาสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับมันก็มาสภาพเลย สวัสดีมาสภาพอากาศกันอีกแล้วทุกคนวันนี้ก็มาแล้วเรื่องสภาพอากาศทุกคนวันนี้มาสภาพอากาศนะตอนนี้นะครับทุกคนนะครับมา มาทุกคนนะครับมาเรื่องที่เราต้องทำอย่างแรกนะครับทุกคนนะครับ นะครับ ทุกคนนะครับวันนี้จะมาอธิบายสำนักงานธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจุดๆๆศาลากลางจังหวัดจุดๆๆโทรศูนย์สอง ขีดห้าแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดขีดแปด ถ้ามันไม่ไปเราก็พูดไม่ได้นะ เราก็ได้แค่พูดแต่เบาๆ อนาคตของโลกของเราจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ตั้งแต่และเวลาสิบปีถึงร้อยปีก่อน ไม่ใช่นะ ตั้งแต่เวลาสิบปีข้างหน้าไปจนถึงเวลาที่ จักรวาลของเราได้ถึงจุดจบอย่างแท้จริง ซึ่งถือว่ามีอนาคตที่ ไกลมากๆนะครับ แล้วเรามาเดาซิว่า มันจะเป็นอย่างไรในอนาคต จะบอกกันแล้วไปเริ่มกันเลย หนึ่งนะครับ สิบปีข้างหน้าจากนี้เรา ทุกสิ่งทุกอย่างของเราจะพัฒนาได้เร็วขึ้นโลกของเราก็จะ สมดุลขึ้นนะครับ หากโลกยังคงร้อนอีกต่อไปคาดว่าจะร้อนได้ประมาณ สองถึงสาม องศา โดยทีเดียว สอง อีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า หรือปีศักราชที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลายเมืองทั่วโลกก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด อนาคตจะมีการพัฒนาได้ดีมากขึ้น แล้วการอยู่รอดของมนุษย์จะยาวขึ้นอีกเล็กน้อย แต่มนุษย์ของเราสามารถมีอายุได้มากมากกว่าหลักร้อยปี สาม อีกประมาณ หนึ่งพัน ปีข้างหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างของเราจะเริ่มพัฒนาได้เร็วขึ้นกว่าเดิมมากๆเนื่องจากว่าในการสร้างอาคาร ตึกละได้มากขึ้นนะครับ ก็ทำให้เกิดที่เรียกว่า นะครับทุกคน นะครับ โลกของเราก็จะพัฒนาได้เร็วขึ้น และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มมีการวางแผนได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้ว สี่ ในหนึ่งหมื่นปีข้างหน้า การพัฒนายังคงไปเป็นแบบรูปแบบเดิม แต่เมื่อโลกร้อนขึ้นน้ำแข็งก็จะละลายขึ้นด้วยนะครับ ข้อที่ห้า อนาคตนี่ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ปีถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีข้างหน้า ทวีปแอฟริกา จะเป็นพื้นที่สีเขียวอีกครั้ง เนื่องจากว่า ลมเปลี่ยนทิศ จากสภาพอากาศโลกที่เปลี่ยนแปลง ทำให้แอฟริกาสามารถกลับมามีเป็นป่าไม้ได้เหมือนเดิม หก ห้าหมื่นปีข้างหน้า โลกเราจะหนาวเย็นอีกครั้ง ทั่วโลกก็จะกลับมาติดลบอีกครั้งเนื่องจากว่าเราจะเข้าสู่ยุคแล้ว นั่นเอง เจ็ด หนึ่งแสนปีข้างหน้า ภูเขาไฟของโลกจะระเบิดอีกครั้ง แล้วถ้าหากโชคดีหน่อยประเทศไทยอาจจะไม่มีภูเขาไฟระเบิดก็เป็นได้ แต่ยังไงข้อมูลยังไม่ออกแบบมาชัดเจน นางคงต้องรู้ว่าในอนาคตอีกหนึ่งแสนปีข้างหน้า ภูเขาไฟจะระเบิดทั้งหมดหรือไม่ แปด สามแสนปีข้างหน้าจะเกิดการระเบิดของดาวเคราะห์บางอย่าง ที่อยู่ใกล้เรามากพอสมควร การระเบิดแบบนี้ ในระยะประมาณ หกสิบห้า ปี ทำให้เกิดความเสียหายต่อชั้นบรรยากาศของเรา ตั้งแต่หลายหมื่นปีไปถึง มาถึงหลายล้านปีเลยก็ได้ แปด ห้าแสนปีข้างหน้า ดาวเคราะห์น้อยขนาดหนึ่งกิโลเมตรจะตกมาใส่โลกอีกครั้ง ก็จะทำให้เกิด คลื่นกระแทกที่เกิด ทำให้เกิดคลื่นกระแทกที่ส่ง การสะเทือนไปได้ นะครับ เก้า หนึ่งล้านปีข้างหน้า โลกของเราจะเผชิญกับภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง แต่จะรุนแรงกว่ามาก ด้วยปริมาณที่แมกมาที่มากถึง สองร้อยสี่สิบ เท่า เลยนะครับ และต้องบอกเลยว่า มันจะเกิดความเสียหายอย่างชัดเจนอย่างแรงอย่างรุนแรงกว่าเดิม สิบ อีกสิบล้านปีข้างหน้า ทวีปแอฟริกา ก็จะแยกออกเป็นทวีปที่แปดของเรา หมายความว่าในอนาคตจะมีทวีปใหม่อีกหนึ่งทวีป สิบเอ็ด ในอีกประมาณหนึ่งร้อยล้านปีข้างหน้าไม่ใช่อีกสิบเอ็ดในอีกห้าสิบล้านปีข้างหน้าดังนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกของเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มากขึ้น โดยที่โลกของเรา ทวีปก็จะเคลื่อนที่ไปกว่าเดิม และอีกหนึ่งร้อยล้านปีข้างหน้าของเรา จะมีการ ใช้คำว่าสูญพันธุ์ไปอีกรอบ คล้ายกับที่มันเกิดขึ้นแล้วเมื่อหกสิบหกล้านปีก่อนที่เคยจำกันได้ สิบสอง สองร้อยละห้าสิบปี ล้านปีข้างหน้า ในอนาคตที่ไกลมากถึงสองร้อยห้าสิบล้านปีข้างหน้านั้น เราจะรู้ได้เลยว่าทวีปใหม่มันก่อตัวเป็นมหาทวีปเดี่ยว ชื่อก็คือ นะครับทวีปที่ สามารถพบเห็นได้ในสองร้อยห้าสิบล้านปีข้างหน้านั่นเอง ซึ่งโลกของเราจะร้อนขึ้นหกองศาพอดี จนทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้สูญพันธุ์ไปอย่างจากโลก แต่ยังเหลือพื้นที่ที่อยู่ได้ก็คือ จุดเหนือใต้สุดนั่นเอง แต่ในอนาคตนั้นคาดว่าจะไม่มีที่ไหนให้อยู่เลยล่ะ คงมาอยู่บนมหาสมุทรแทนหรอกมั้ง สิบสาม หกอีกหกร้อยล้านปีข้างหน้า โลกของเราจะต้องเผชิญกับความ เสียหายจากความร้อนของดวงอาทิตย์ที่สว่างเพิ่มขึ้น จากอุณหภูมิที่โลกร้อนระดับนี้ทำให้ไม่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดรวมถึงมนุษย์ไม่สามารถดำรงอยู่ชีวิตได้แล้ว เนื่องจากว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นหลายองศามากๆ ก็จะทำให้สิ่งมีทั้งหมดได้ล้มเหลวและตายไปทั้งหมด รวมถึงพืชก็จะต้องตายไปแล้วด้วย นะครับ สิบ สิบสี่นะครับ แปดร้อยล้านปีข้างหน้า ทุกสิ่งทุกอย่าง อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นอย่างมาก สิ่งมีชีวิตหลายทั้งหมดจะหายไปจากโลกรวมถึงต้นพืชก็จะหายไปทั้งหมด และจะไม่มีสิ่งใดอยู่บนโลกได้อีกต่อไป และมนุษย์เองก็ต้องย้ายไปอยู่บนดาวต่อไป นะครับ บอกเลยว่าข้อมูลนี้นะครับเป็นการคาดการณ์ของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เท่านั้น ในอนาคตของเราอาจจะมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ มาติดตามเรื่องพยากรณ์อากาศกันต่อนะครับ พายุเมกาสตอมมี่สโนวี่นะครับเมกาสโนวี่นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ในช่วงเวลา เจ็ดโมงสองนาทีนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ เข้าประเทศแล้วนะครับ เคลื่อนเข้ามันเข้าทางแอฟริกาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ระยะที่เข้าไปลึกถึงหนึ่งประมาณแปดสิบกิโลเมตรนะครับ แล้วคาดว่าจะเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ ตอนนี้ความเร็วลมปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ ลมเริ่มอ่อนลงแล้วนะครับ นะครับบอกเลยนะทุกคนยังคง มีกำลังที่แรงขึ้นนะครับ พายุต้นนี้กำลังจะอ่อนลงนะครับ ค่อยๆอ่อนกำลังลงที่แอฟริกานะครับ ใครอยู่ต้นๆของแอฟริกาที่มันทางมันขึ้นอ่ะมันอาจจะเสี่ยงอันตราย แต่ใครที่อยู่ทาง ตอน ตอนตกมาหน่อยก็อาจจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังคงอยู่ในเป็นระดับพายุไซโคลนที่ยังคง ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ มันสามารถทำลายได้นะครับ มันสามารถทำลายสิ่งมีชีวิตรวมถึงคนให้ตายได้ด้วยเสียชีวิตเนื่องจาก สิ่งเนื่องจากส่วนใหญ่จะเสียชีวิตเนื่องจากกิ่งไม้หรือของที่ล้มทับ นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เสียชีวิตเท่าส่วนใหญ่ลมแรงจะไม่คนเสียชีวิตมากเท่าไหร่ นะครับ นอกจากว่าลมมันแรงเกินไปมนุษย์อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกคนติดตามสภาพอากาศเหล่านี้ให้ชัดเจน และเมื่อพายุขึ้นแอฟริกา ยังมีพายุอีกสองลูกที่ยังก่อตัว ตรงประเทศระหว่างอ่าวเบงกอลตอนนี้มันกำลังกลายเป็นไซโคลนอยู่ ชื่อพายุไซโคลนคือดีดี นะครับตรงที่อยู่ในมหาสมุทร ทะเลใต้นะครับ ชื่อของพายุโซลอนนั้นคือ และอีกสองอีกและอีกสองลูกนั้นคือเก้าสิบแปดวัตต์กับเก้าสิบหกวัตต์ ตอนนี้มันยังเป็นพายุ อยู่นะครับ มันยังไม่กลายเป็นโซนร้อนนะครับ ถ้ากลายเป็นโซนร้อนปุ๊บเขาก็จะติดตั้งชื่อให้นะครับ ทำไมถึงเขาทำไมพายุก่อตัวเป็นนี้ ทำไมเขายังไม่ตั้งชื่อให้ เพราะว่าเป็นอย่างเพราะพายุมันยัง ยังมันยังไม่มีการ ก่อตัวก่อตัวอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่ง นะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับที่นะครับอุตุนี่ไม่ใช่กรมอุตุวิทยาของเราถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากมันไปกดติดตามแป๊บมากับ Garden นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไม่ได้แม่ของมือขอบคุณครับ
มาบอกเลยนะครับว่าสภาพอากาศวันนี้นะครับ ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง แล้วต้องติดตามที่แอฟริกาด้วยเนื่องจากว่าจะมีการ ถล่มอย่างรุนแรงและทำให้ความเกิดความเสียหายอย่างหนัก แล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหายมากมาย บอกเลยว่า รุนแรงมากๆนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ